แห่แชร์คลิปหมากลูบท้องคิมเบอร์ลี่หลังประกาศข่าวดี คนในวงการยืนยันรอยินดีได้เลยใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับงานวิวาห์ของคู่รักคนบันเทิง อย่างพระเอกหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์และนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนโบเทมัสหลังจากที่ถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และมีแผนที่จะแต่งงานกันภายในปีหน้านี้ แต่ทว่าล่าสุดนั้นก็ทำเอาแฟนๆต่างพากันลุ้นว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหนุ่มหมากปริญก็ได้โพสต์ภาพสาวคิมเบอร์ลี่ขณะที่ควงกันไปทานอาหารพร้อมแคปชั่นว่า Cheers to good news ซึ่งด้านสาวคิมก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยอีโมจิรูปหัวใจ เป็นเหตุให้หลายคนนั้นสงสัยว่าข่าวดีที่หนุ่มหมากหมายถึงนั้นคืออะไรกันแน่ ในขณะที่เราคนบันเทิงก็ต่างพากันคอมเมนต์รอคอยข่าวดีกันเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการแชร์คลิปหนึ่งทั่วโลกออนไลน์ โดยในอินสตาแกรมของแฟนคลับรายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปลงหลังจากที่ทั้งคู่ไปร่วมงานแจกลายเซ็นปฏิทินช่อง 3 ซึ่งในขณะที่ยืนถ่ายรูปอยู่กับบรรดาแฟนคลับ ก็มีแฟนคลับรายหนึ่งถามขึ้นมาเกี่ยวกับข่าวดีที่หนุ่มหมากกล่าวถึง ว่าข่าวดีนั้นหมายถึงเรื่องอะไร ซึ่งงานนี้หนุ่มหมากก็พูดขึ้นมาเบาๆว่าน้ำหนักขึ้น พร้อมกับยื่นมือไปลูบท้องสาวคิมทำเอาแฟนๆนั้นกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวก่อนที่สาวคิมจะรีบเบรกโบกมือว่าไม่ใช่ พร้อมกับแย้มว่าข่าวดีของต้นปี 2566 จะได้รู้พร้อมกันอย่างแน่นอน รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงอย่างนางเอกสาวเพื่อนซี้อย่างญาญ่าอุรัสยา ที่สื่อข่าวมีโอกาสได้เจอก็ได้ถูกถามถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยเธอนั้นได้ตอบว่าจริงๆ คือพวกเขามีความฝันเกี่ยวกับงานแต่งงานของเขาแล้วเหมือนว่ามันสำเร็จแล้ว ใกล้แล้ว แต่ว่าจะเป็นอะไรให้เขามาตอบเองดีกว่า คือมันเกี่ยวกับงานแต่งงานเขา แต่ว่ามันมากกว่านั้น อยากให้เราให้เขาออกมาบอกข่าวดีของเขา ส่วนตัวไม่ได้โทรไปถามเพราะว่ารู้อยู่แล้ว เขาก็ plan กันมานานมากๆว่าจะได้หรือไม่ และเมื่อถูกถามว่าไม่เกี่ยวกับว่าจะมี baby ใช่ไหม เพราะหลายคนตีความไปแบบนั้น สาวยาย่าก็รีบตอบว่าไม่ใช่ แค่เธออ่านก็รู้แล้วว่ามันเกี่ยวกับงานแต่ง เขาทั้งคู่อยากให้มันเป็นแบบนี้มากๆ ยืนยันว่าไม่ได้มี baby ซึ่งเอาจริงๆ เธอก็กรี๊ดตอนที่เขาส่งมา confirm เรื่องข่าวดี แต่ว่าไปถามเขาเองดีกว่า เพราะว่าทั้งคู่ตื่นเต้นมากๆ ในขณะที่พี่สาวคนสนิทอย่างเนยโชติกา ก็ได้ออกมายืนยันถึงข่าวดีของทั้งคู่ด้วยเช่นกัน โดยได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาลงอินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหมาก สาวคิม ณเดชน์ เพื่อนและสามี หลังจากที่นัดกันทานอาหารมื้อหรู พร้อมกับโพสต์แคปชั่นว่าข่าวดีจริงๆ เพื่อการันตีให้เหล่าแฟนๆนั้นรอยินดีกันได้เลย แต่อย่างไรก็ยืนยันแล้วว่าหนุ่มหมากกับสาวคิมนั้นไม่ได้กำลังจะมี baby อย่างที่หลายคนคาดเดา แต่งานนี้จะเป็นข่าวดีเรื่องอะไร ปีหน้าจะได้รู้พร้อมกันอย่างแน่นอนค่ะ